ทาดา สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ คือว่าวันนี้อากาศร้อนมากค่ะ นั่นก็คืออุณหภูมิขึ้นถึง 20 องศาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เพิ่งจะ ประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะทุกคน วันนี้มากล่าวทักทายเปิดวิดีโอแบบเร็วๆนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เรามีทริปพิเศษค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทริปพิเศษสำหรับมาดามนะคะ จะบอกว่าปีนี้มาดามไม่รู้เป็นอะไรค่ะ เหมือนกับว่าอาการมันเหมือนเป็นชีพจรลงเท้าค่ะ <laughs> ก็คือเดินทางบ่อยมากนะคะ ก็เริ่มเดินทางตั้งแต่ต้นปีค่ะ ก็เดินทางไปเมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทย 3 เดือน พอกลับจากเมืองไทยก็มาวุ่นกลับจากเมืองไทยก็ไปดูไบ ดูไบอีก4 วันนะคะ เสร็จจากดูไบก็กลับมาวุ่นวายกับการซ่อมบ้าน พอซ่อมบ้านไปได้สักพักนะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ 90% เสร็จแล้วเหลืออีก 10% ใกล้เสร็จแล้วค่ะ พอหลังจากนั้นทุกคนเราก็ไปพักเบรกช่วงที่เขาไม่ทำเนาะ ไปพักเบรกที่ลิเวอร์พูล 1 อาทิตย์ค่ะ <laughs> แล้วพอกลับมาก็ขับรถไปไปไปมาๆนะคะ 1 คืนมั่ง 2 คืนมั่งไปพอดีมีแข่งกอล์ฟต่างจังหวัด แล้วมันถ่ายให้ไม่ได้เนาะบางทีเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ช่วง high season ของที่นี่ช่วงเป็นช่วง golf season นะคะเขาก็เลยมีการแข่งขันกอล์ฟเยอะมากค่ะ เราก็ไปแข่งแล้วก็กลับไปบางครั้งก็ไปนอนนู่นแล้วก็กลับอะไรแบบนี้นะคะ แล้วแต่ระยะทางว่าใกล้ไกลแล้วก็tee time ที่เราได้ว่าได้ตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็เดินทางบ่อยแต่วันนี้เป็นพิเศษนะคะ วันนี้คือเราจะพาคุณพ่อคุณแม่ของคุณชายอะค่ะไปพักผ่อนต่างจังหวัด เพราะว่าท่านอายุประมาณ87 กับ 88 นะคะ ทีนี้เนี่ยสองท่านนี้คือเมื่อก่อนสองคนนี้คือเดินทางบ่อยมาก ชอบเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทีนี้ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาค่ะทุกคนตั้งแต่มีเหตุการณ์โควิดสองคนนี้ก็คือไม่ได้เดินทางไปไหนเลยอยู่แต่ที่บ้าน คิดดูว่าตีว่าปี 2020 เนาะเพราะ 19 มันเริ่มที่บ้านเรา ก็ 2020 21 22 นี่ 23 แล้วทุกคนเกือบ 4 ปีอะ3 ปีกว่าเอาไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ที่บ้านนะคะ เราสองคนก็เลยจริงๆเราสองคนก็ยุ่งเนาะแต่ก็เลยคิดว่า เอองั้นเราก็พาท่านไปพักผ่อนต่างจังหวัดสัก2 คืน 3 วันแล้วกัน จริงๆอยากพาไปแค่คืนเดียว แต่ว่า คนแก่เนาะพอคืนเดียวมันเหนื่อย ก็เลยเขาขอ2 คืนก็เลยพาไป2 คืน เพราะว่าไม่งั้นคือไปนอนแล้วก็กลับอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยเปล่าๆไงทุกคนก็เลยเป็น2 คืนนะคะ วันนี้เราจะไปพักที่โรงแรมที่มีชื่อว่าFonab Castle Hotel นะคะ เป็นโรงแรมเก่าแก่ สร้างขึ้นอาคารนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1892 ซึ่งก็อ่อนกว่าบ้านหลังนี้นะ <laughs> บ้านที่มาดามอยู่นี่แก่กว่าเนี่ย <laughs> นะคะ แต่โรงแรมน่ารักมาดามเคยไปพักมาแล้ว2ครั้งค่ะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าเราถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะ จะไม่ถ่ายให้ดูสองตายายนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้าง ไม่โซเชียลไม่ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็อายๆด้วย เราก็จะไม่รบกวนเขาจะถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าไปตรงเนี้ยเขาเรียกว่า Pitlochry ค่ะสถานที่ที่เราจะไปเนาะมันจะน่ารักค่ะ เป็นเมืองที่น่ารัก เดี๋ยวพาไปไปค่ะ เดี๋ยวไปกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ จะได้ดูว่าเราพาไปไหนบ้างนะคะ ไปค่ะ
ถึงแล้วค่ะ Fonab Castle Hotel เดี๋ยวจะขับเข้าไปเลย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรม Fonab Castle Hotel แล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะอาคารนี้นะคะ อาคารสีส้มนี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกเป็น Castle หรือว่าเป็นปราสาทนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมามาดามมาพักที่นี่2ครั้งแล้วค่ะ ก็คือพักที่ตัวอาคารนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตึกเก่าแก่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1892 นะคะ ตรงนี้นะคะ รอบนี้มาดามจะพักที่เป็นไม้ๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าตรงส่วนนั้นนะคะ เป็นสำหรับ Family หรือว่าเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวพาผู้สูงอายุมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะไม่ต้องขึ้นอาคารนี้นะคะ และฝั่งนู้นก็เป็นสปาค่ะนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ติดกับทางเขื่อนนะคะ แล้วก็ นี่ทางนี้นะคะ ทางนี้ด้านซ้ายมือก็จะสำหรับคนที่ชอบเดินป่าเดินชมธรรมชาตินะคะ แต่ตอนนี้มาดามจะพาไปดูในส่วนของร้านอาหารค่ะ แล้วก็วิวนะคะ วิวของเขื่อนที่นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีโดมอยู่นะคะทุกคน อันนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นในช่วงโควิดเนาะ เมื่อก่อนไม่มีค่ะ อย่างที่บอกว่าเคย นี่เป็นครั้งที่3ที่มาดามมาที่นี่นะ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มี อันนี้ใหม่นะคะ สำหรับมาทาน lunch ทาน afternoon tea ช่วงโควิดนะคะ มันจะได้ไม่ต้องรวมกับคนอื่นเขานะคะ และนี่ค่ะวิวอลังการดาวล้านดวงมาก ตรงนี้ก็คือเป็นเขื่อนนะคะทุกคน เป็นเขื่อนแล้วก็เป็นที่ที่ปลาเขาเรียกอะไร ให้ปลาแซลมอนมาอาศัยวางไข่ในช่วงฤดูวางไข่นั่นเองค่ะ และตรง terrace ตรงนี้นะคะ จะมีห้องอาหารอยู่ตรงนี้มาทานอาหารได้ แล้วก็ด้านบนก็เป็นบาร์ ด้านล่างก็เป็นห้องอาหารเหมือนกันนะคะ และนี่มี2โดมค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงของการรีวิวห้องพักค่ะ <laughs> เริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะ ก็มีเก้าอี้นั่งนะคะ ชมวิวค่ะ และที่สำคัญมีหัวใจกั้นกลางระหว่างห้องพักค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะ safe หรือเปล่านะคะทุกคน <laughs> ค่ะ ไปดูข้างในการเปิดเข้ามาก็มี armchair 2ตัวอันใหญ่ๆ วางอยู่ที่ปลายเตียงค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นมินิบาร์โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ที่ทำกาแฟชงชาดูทีวีอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นโซฟาอันใหญ่โต เขาเรียกเป็นโซฟา3ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีโต๊ะไม้โต๊ะกาแฟ อันนี้เก๋มากทุกคน อันนี้ชอบนะ คือถ้าไม่ติดว่าบ้านเราอ่ะมันมีมอดมีปลวกนะคะ ก็ชอบพวกไม้อะไรพวกนี้นะคะ แต่ที่นี่มันทำได้เพราะมันไม่มีนะคะ ห้องพักที่นี่ถือว่ากว้างนะคะ ถือว่าสมราคาค่ะ เพราะว่าห้องนี้คืนละ 400 กว่าปอนด์ค่ะทุกคน เจ็บอยู่เหมือนกันนะราคานะ ก็อย่างที่รู้กันว่าตอนนี้ทุกสิ่งอย่างราคามันขึ้นมาก ทุกคนไปไหนทีก็ต้องคิดอะเนาะ อ่ะ พูดมากไปดูที่ในห้องน้ำดีกว่าค่ะ โอ้ นี่เลยห้องน้ำเปิดไฟนิดนึง จะได้เห็นถึงความสว่างไสวนะคะ อ่ะ นี่ค่ะห้องน้ำนะคะ ก็กว้างใหญ่แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านค่ะทุกคน แล้วอีกอย่างคือเขาใช้โทนสีนี้เนาะ คือชอบไปที่ไหนก็จะส่วนมากก็จะแอบดูการตกแต่งแล้วก็โทนสี โทนสีนี้มันทำให้ดูห้องสว่างแล้วก็สะอาดนะคะ ก็แต่ว่าอุปกรณ์อะไรก็คือเหมือนกันในหลายๆที่เนาะ เขาก็มีให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะ แต่ว่ากลัวที่จะชั่งค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้คือกินเยอะออกกำลังกาย เอ้ยไม่ใช่ออกกำลังกายก็คือไปเล่นกอล์ฟอะค่ะ มันเหนื่อยมันก็กินเยอะอยู่แล้วเนาะ และนี่ค่ะเขาก็มีพวกนี้เซตไว้ให้เนาะ บางโรงแรมเดี๋ยวนี้ทุกคน หงุดหงิดอะไปแล้วเขาไม่เซตไว้ให้ เขาบอกว่าประหยัดงบ เขาไม่ใช่ประหยัดงบหรอก เขาอ้างเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมไง คืออยากได้ก็ต้อง request เอาอะไรประมาณนี้ ดูทุกคนดูห้องก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ ก็ห้องใหญ่อยู่นะ สมราคาจริงๆ <laughs> นี่เลยระเบียง คิดว่าราคาเขาก็คงชาร์จค่าวิว ค่าระเบียงนะคะ ให้เราได้นั่งแบบชิลๆอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ตามนั้นนะทุกคนนะ <laughs> วิวตรงนี้เป็นวิวเขื่อนนะคะ เขื่อนที่ตรงฝั่งตรงข้ามเนาะ เขื่อนสำหรับปลาแซลมอนมาวางไข่ แล้วอีกอย่างเขาทำกระแสไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี่ตรงนี้นะคะ ที่เขาเป็น ผลิตกระแสไฟฟ้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตลงไปดูสองผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ว่าเขาทำอะไรอยู่ก็จะพยายามถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะแต่ว่านี่นะคะ นี่คือเป็นห้องที่เราพักนะคะเขาแยกเป็น4ห้องนะในหนึ่งหลัง และนี่ค่ะก็ให้ดูแค่ภาพเนาะ <laughs> ไม่ให้ดูแบบนิดหน่อยนะคะ ก็อากาศดีมากค่ะ โชคดีแล้วก็เลยนี่แหละอย่างที่เห็นนะคะ ไปค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเช้าอะไรเสร็จเราก็พุ่งมาที่นี่เลยค่ะ <laughs> ก็คือมาที่House of Bruar นะคะ เป็นเหมือน Garden Center เป็นหนึ่งใน Garden Center ที่ใหญ่มาก และนี่นะคะเรามาถึงเราก็มาที่ Outlet เขาเลยค่ะ ก็คือตรงส่วนนี้นี่ ส่วนนี้นะคะจะเป็นเสื้อผ้า ลดราคานะคะเป็นเอาเขาเรียกเป็น outlet นั่นแหละ เออ <laughs> นะคะ ก็จะมีมากในเรื่องของแคชเมียร์วู merino wool อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือสามารถซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกอะไรแบบนี้ได้ แม้กระทั่งคนที่สกอตแลนด์เองนะคะ ก็มาหาซื้อเสื้อผ้าที่นี่นะคะ ตรง outlet นี่แหละ เพราะว่าพวกแคชเมียร์พวกอะไรเนี่ย เวลามันลดก็คือลดเยอะนะคะ แต่ว่าเสื้อผ้าอื่นทั่วไปก็ไม่ได้ลดเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็คือที่เนี่ยสวยมีดีไซน์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร นี่เห็นไหมคะแคชเมียร์คือแบบ มันสวยแล้วมันก็นุ่มแล้วก็มันเหมาะกับว่าที่เราจะซื้อไปฝากคนนู้นคนนี้นะคะ นี่อย่างตัวนี้นะคะเป็น merino wool แค่ 39 ปอนด์เองทุกคน merino wool ใส่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไร ดีกว่า lamb wool นะคะ lamb wool มันจะเหมือนคันๆอะ merino wool มันก็จะเบาๆกว่า แต่ว่าแคชเมียร์ก็จะ soft กว่า แล้วนี่เห็นไหมเซ็ตสำหรับคริสต์มาสเอยอะไรเอยซื้อไปฝากอะไรประมาณนี้นะคะ และนี่มาดามชอบมากก็อันนี้ละค่ะที่มันเป็นไม่ใช่อันนี้นะ <laughs> นี่คุณชายก็แบบว่าดูนู่นนี่นั่นไป ส่วนมาดามตานี่อยู่ที่มันสีสันนี่แหละค่ะ นี่เลยทุกคนดูสีชมพู <laughs> มาดามเป็นคนชอบสีชมพูค่ะ กับสีแดง แล้วก็สีเขาเรียกอะไร สีม่วงชมพูอ่ะ มันจะสวยสี aubergine อ่ะ เออ นี่ทุกคนนี่มันต้องซื้อไหม ขออนุญาต ช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วตอนนี้นะคะ มาให้ดูรอบๆ ตอนนี้เราลงกลับมานะคะ ตรง outlet อ่ะมันอยู่ด้านหลัง อันนี้คือส่วนของด้านหน้านะ แต่เราไปตรงนู้นก่อนเลย คือ House of Bruar ค่ะ มันเหมือนเป็น Garden Center คือขายทุกสิ่งอย่างสากกระเบือยันเรือรบอะค่ะเหมือนบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ มีต้นมงต้นไม้ มีของที่ระลึกคือแม้กระทั่งคนสกอตแลนด์เองนะคะ ถ้าขับรถผ่านเนี่ยคือต้องแวะอะเพราะว่าพอช่วงคริสต์มาสอะไรก็แห่กันมาที่นี่แหละค่ะ มาซื้อเพราะว่ามันถูกไง มันไม่ถูกหรอกจริงๆแล้วอะแต่ว่าคือมันก็ลดราคาไง พวกแคชเมียร์น่าซื้อที่สุด แล้วดูมีถ้วยถังกะละมังหม้ออะเออเอาแบบนี้แหละ <laughs> นะคะ ต้นไม้เอยอะไรเอยมีทุกสิ่งอย่างอะทุกคนแล้วดอกไม้นะ คือโชคดีวันเนี้ยเพราะว่าอากาศมันดีนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า โอ้ยเดินได้ทั้งวันค่ะ ถ้าเข้าไปข้างในนะ มีทุกอย่างจริงๆทุกคนมีเฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวเสื้อผ้าเอยของตกแต่งบ้านเอยคือมีหมด แล้วดูดอกไม้ข้างหน้า เออ มันน่าซื้อมากอะทุกคน แต่ว่านะเหมือนต้นอันเนี้ยค่ะ มาดามเคยเอามาปลูกแล้วปลูกได้มันเป็นกลายเป็นสีออกม่วงหมดเลยนะคะ มันตอนแรกมันเป็นสีอื่น แต่พอสุดท้ายมันก็กลายเป็นสีม่วงค่ะ นะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดูนิดหน่อยที่นี่นะคะ เพราะว่าให้นี่ <laughs> นะคะ ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวข้างบนเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นขายพวกเสื้อผ้าราคาปกตินะคะ ส่วนด้านล่างเมื่อกี้ลืมให้ดูเนาะ ด้านล่างอ่ะมันเป็น ชั้นแรกอะค่ะ ที่เราเดินขึ้นมานี่เราขึ้นบันไดมาแล้วไง ด้านล่างเป็นแคชเมียร์ราคาเต็ม <laughs> ราคาจัดเต็มค่ะ เออ นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ซื้อ แล้วเราจะซื้อราคาเต็มทำไมในเมื่อมันมี outlet อยู่ด้านหลัง <laughs> นะคะ ตรงนี้คือคุณชายจะมาซื้อของ ข้างบนนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับ fishing เอย shooting เอยอะไรแบบนี้ค่ะ มีหมดเลยทุกอย่างนะคะสำหรับผู้ชาย และก็ไปค่ะ นี่เห็นไหมคุณชายก็ช้อปปิ้งได้นิดหน่อยนู่นนี่นั่นถ่ายรูปกันนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวเราพากลับไปเดินที่โรงแรมโอ้แล้วกิน lobster อร่อยมาก และตอนนี้เราก็กลับมาที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปเดินชมธรรมชาติค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วค่อยข้ามสะพานกลับมา และนี่ค่ะทางที่เราจะเดินไป เดี๋ยวจะถ่ายให้นิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันต้องดูทางด้วย <laughs> เดี๋ยวหัวทิ่มหัวตำนะคะ เออ นะ นี่ก็คือทางเล็กๆนี่แหละค่ะ เดินชมธรรมชาติดอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เขื่อนที่เขาทำ ทางให้ปลาแซลมอนขึ้นมาวางไข่นะคะ และนี่ก็คือป้ายให้เดินไปที่โรงแรม Fonab ซึ่งเป็นทางที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นั่นแหละค่ะทุกคน เออ นะคะ ทางแคบๆค่ะ แต่ก็ นี่ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่านี่คือทาง ตรงที่กั้นแล้วตรงสะพานที่ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็คือมันเหมือนเป็นอะไรที่เขาผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ และตรงจุดนี้ก็จะมี ทางที่เขาทำให้ปลาแซลมอนกระโดดเข้าไปวางไข่ในเขื่อนที่ตรงนั้นนะคะ ไปเดี๋ยวเราพาลงไปดูนะคะว่าเขาทำยังไง เพื่อให้แซลมอนกระโดดเข้าไปวางไข่ ปลาแซลมอนน่ะเขากระโดดสวนทางนึกออกไหมคะเขาจะกระโดดสวนทาง คือกระโดดทวนน้ำอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วตรงเนี้ยค่ะมันจะตรงเขื่อนน่ะน้ำมันจะค่อนข้างสูงกว่าระดับน้ำที่ในแม่น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำเขื่อน ทำทางให้ปลาแซลมอนเนี่ยค่ะที่เห็นเป็นชั้นๆตรงนี้เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นขั้นบันไดขึ้นมานะคะ จากด้านล่าง แล้วมันจะมีเป็นช่องตรงกลางอะค่ะใต้น้ำอะจะเป็นวงกลมวงกลม ซึ่งจะให้ปลาแซลมอนก็คือเข้ามาเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะคะ พักระหว่างทางแล้วก็เข้าไปในตัวเขื่อนข้างบนนะคะ นี่เราก็จะเห็นได้ชัดจากตรงนี้นะคะ เราจะไม่เห็นปลาแซลมอนกระโดดเนาะ เพราะว่าเขาจะมีช่องใต้ข้างใต้อะค่ะ ที่เห็น ระหว่างกั้นน่ะเขาจะมีช่องวงกลมอยู่ เพื่อให้มันเหมือนเป็นท่อวงกลมอะค่ะ ให้ปลามันเข้ามาจากเข้าทางนั้นได้นะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เพื่อที่จะไปเดินชม บรรยากาศรอบๆ ดูสวยมากทุกคนนี่ในเขื่อนนะคะ นี่แหละปลาแซลมอนก็จะมาวางไข่ในนี้ค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนวันนี้โชคดีที่อากาศดีเราก็เลยแบบว่าได้เดินเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ คือถ้าฝนตกนี่คือจบเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> สกอตแลนด์ก็คือจะเป็นแบบนี้ทุกคน คือต้องดูพยากรณ์อากาศอยู่ตลอดเวลานะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่แหละทางขึ้นของปลาแซลมอนนะคะ ไปเดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ค่อยตอนพากลับมาเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราจะเดินกลับมาอีกทางนั่นแหละทางที่ชี้ไปนะคะ ทางนั้นแหละเราจะเดินกลับมาทางนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นขั้นบันไดมายังไงนะคะ นี่นะคะ นี่ปลามันจะกระโดดขึ้นมาจากตรงเนี้ยเป็นบันไดตุ๊บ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 ม้วนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะอ่ะไปค่ะ ไปต่อกันนะคะ นี่ระหว่างข้ามสะพานเราก็ถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศดีมากอ่ะ นี่เราข้ามสะพานมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเนาะ และนี่ค่ะ 100 Step Path นะคะ ก็คือเป็นทางเดินที่จะลงไปเดินริมแม่น้ำนะคะ แต่ว่าจะเป็นบันได 100 ขั้นค่ะ <laughs> จะไหวไหมล่ะเราเนี่ย ใส่รองเท้าแตะมาค่ะทุกคน ใส่แตะหนีบด้วยนะ ฟิตฟลอป <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดิน 100 ขั้นบันไดนะคะ จากข้างบนนี้ลงไปถึงข้างล่าง แล้วเราก็จะพาเดินเลาะชมริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานไปอีกฝั่งหนึ่งนี่ค่ะ ก็คือ 100 step เพื่อที่จะไป อ่านว่าอะไรฮุคลีหรือว่าชุคลี bridge นะคะ สะพานฮุคลีหรือชุคลีนั่นแหละค่ะ นะคะ ลงไปตรงนี้ค่ะ ลงบันไดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะถ่ายให้ดูนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวหัวทิ่มหัวตำอย่างที่บอกนะคะ แล้วแม้กระทั่งคนถ่ายถ้าได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับนี่ก็แสดงว่าคนถ่ายหัวทิ่มหัวตำลงไปแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่ายังโชคดีค่ะ เพราะว่าตากล้องยังสามารถเดินตามมาดามไปได้นะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราลงไปเดินลัดเลาะริมแม่น้ำชมบรรยากาศริมแม่น้ำกันนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นนี่เลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆ <laughs> นะคะอ่ะนี่เลยถึงแล้วค่ะ100 ขั้นบันไดไม่รู้สึกว่ามัน100ขั้นเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะเราเดินลงไงทุกคนไม่ใช่เดินขึ้น <laughs> เดินลงมันก็จะง่ายกว่าเสมอและนี่ค่ะ แม่น้ำนี่นะคะ เป็นแม่น้ำที่เขาตกปลาแซลมอนด้วยนะนี่แล้วปลาแซลมอนก็จะขึ้นขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นวนขึ้นไปตามบันไดที่เขาทำให้นะคะ จนกระทั่งเข้าไปวางไข่ในเขื่อนนั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะ <laughs> และนี่เราก็แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อยไงทุกคนนะคะ ไปค่ะไปต่อ
นี่คือแค่ halfway นะคะ เราเดินมาได้ครึ่งทาง อยากให้ดูว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นนะคะ อันนี้คือเป็น theater เนาะ เป็นที่เขาแสดงโชว์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงนั้นคือร้านอาหาร จะเห็นว่าวันนี้อากาศดี 24 องศานะคะ ตอนนี้คือคนแน่นมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินข้ามสะพานไปฝั่งนู้น แต่ให้ดูจากฝั่งนี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ยังเดินอีก น่าจะไม่ไกลแล้วค่ะ ใกล้ถึงสะพานแล้ว We almost there. นั่นตรงนั้นก็ town แล้วอ่ะ walk into town ได้ตรงนั้นนะ ว่าเราไม่ไปในเมืองแล้วนะคะ มันวุ่นวายคนเยอะมาก แล้วเราก็ไม่อยากซื้ออะไรด้วย นี่ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เห็นป้ายไหมไปฝั่งนู้น town center ไปฝั่งนี้คือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไปเดี๋ยวก่อนเราข้ามสะพานเดี๋ยวเราเดินเดินลงไปดูที่แม่น้ำเพราะว่ามันเย็นสบายมาก ในยามที่อากาศ 24 องศานะคะ ลงมาตรงนี้จะสวยมากไปข้างไหนดีข้างนี้เนาะ นี่ลงมาใต้สะพาน โอ้ เนี่ยวันที่อากาศแบบนี้นะ ทุกคนก็จะชอบ โอ้ยดีมาก มันเหมือนตัวอะไรมันฉี่ใส่ฉัน ดูทุกคน นี่ค่ะ นี่ beautiful สวยมาก ที่นี่คือ Pitlochry ค่ะ อยู่ใกล้กับเกือบถึงอินเวอร์เนสแล้วเนาะ How far to Inverness นะ มันอยู่ฮะ อยู่ที่ House of Lure ใกล้ๆ House of Lure ค่ะ
Long way. อยู่ไกลมาก
เอาให้ดูแบบนี้ โอ้ยสวยทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปข้ามสะพานกัน ตอนนี้เราก็ เดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ข้ามสะพานมา
Carvings.
โอ้ดู เขาทำอันนั้นสวยเป็นม้า นะคะ ดูตรงนี้เป็น cottage น่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่ มันเป็นแบบว่าเหมือนเราดูในหนังฝรั่งเนาะ ที่เป็น cottage อันเล็กๆ แล้วก็มีดอกไม้เยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ น่าจะเป็นอะไรล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน นี่ค่ะ และนั่นก็คือ theater นะคะ มีโชว์มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร Fisherman Bar อ๋อ เข้าไป drink ได้นะคะ ในนี้ Yes, how we can go in? เข้าไป drink ในนี้เลย อากาศดีค่ะ เป็นบาร์เล็กๆ อยู่ริมแม่น้ำ โอเค นี่เนาะ เมื่อกี้เรามาจาก ฝั่งข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็ข้ามกลับมาฝั่งนี้จะให้ทุกคนดูว่า เอามองไม่เห็นแล้วอะ จะให้ทุกคนดูว่าที่มันเป็นชั้นๆเนาะ ก็คือเป็นแบบนี้ ให้ดูเดี๋ยวระวังโทรศัพท์หล่น เนี่ยค่ะ ก็คือแซลมอนก็จะเข้ามากระโดดขึ้นไปฝั่งนู้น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 เนาะ เขาจะมีช่องให้ ที่ข้างใต้ด้วยนะคะ ก็คือจะสะดวกกับการ กระโดดข้ามขึ้นไปฝั่งนู้นนะคะ
เนาะวันนี้ก็ ไปเที่ยวที่ House of Bruar นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นที่ Pitlochry นะคะริมแม่น้ำแล้วก็กลับมาทานอาหารที่ห้อง แล้วก็วันนี้โชคดีเราทานอาหาร พอดีห้องอาหารเต็มนะคะ เขาก็เลยให้เราทานที่ห้องได้ที่ระเบียงข้างนอกเนาะกับ สองตายายแล้วก็เขาไม่ชาร์จค่า room service ค่ะ เพราะว่าของเขาเต็มแล้วเราก็พักที่นี่เขาก็เลยให้ทานได้โดยไม่ต้องจ่ายค่า room service นะคะ ก็สนุกสนานดีไม่ต้องเปลี่ยนชุดไม่ต้องวุ่นวาย แล้วก็มันเขาเรียกอะไรมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นกันเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็วิดีโออาจจะนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเนื่องจากถ่ายกับผู้ใหญ่เนาะมาดามก็ต้องดูแลสองท่านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แอบถ่ายเอาเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ดูว่าถ้ามา Pitlochry นะคะ มันจะใกล้กับ House of Bruar Pitlochry จะเป็นระหว่างทางไปอินเวอร์เนสกับไปอาบดีน Pitlochry เป็นเมืองที่หลายๆ คนอยากมาเที่ยวเพราะว่ามันเป็นเมืองที่น่ารักค่ะ เป็นหมู่บ้านที่น่ารักนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากก็เลยไม่ได้เข้าไปในเมืองเท่าไหร่นะ แต่ว่าโดยรวมก็คือถ้ามา มันก็มีที่พักมีอะไรก็หาดูในเว็บไซต์ หรือว่าจองใน booking.com หรือที่เขาจองกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้ามาที่ Fonab อะห้องพักก็จะแพงหน่อยแต่บรรยากาศดี อย่างที่บอกว่าทุกครั้งเราพักที่ Castle มันก็จะถูกกว่า แต่ตรงนี้คือ Castle มันเป็นห้องไม่มีระเบียง แต่พอมาตรงนี้ค่ะเขาเรียกเป็นลอดเนาะมันก็จะได้เป็นระเบียงแล้วก็ได้บรรยากาศ Garden View สบายมาก โชคดีมากค่ะ2-3 วันนี้คืออากาศ 23 องศา 22 องศา วันนี้ 24 องศาทุกคน โอ้โห ดีมากนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็ไม่ต้องเกรงใจเขียนมาเลยค่ะ แต่อย่าด่าก็แล้วกัน <laughs> นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับแล้วค่ะ ยังไงก็พรุ่งนี้คงไม่ได้ถ่ายให้ดูแล้วเนาะยังไงก็ ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย